สวัสดีแฟนมวยทาง YouTube หนุ่ยไดโนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับ มาดูกุมารดำซ้อมโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาดูหน่อยว่ากุมารดำเนี่ยเขามีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วเขามีพัฒนาอะไรยังไงบ้างนะครับ จากที่ตอนแรกเนี่ยดูไม่เป็นมวยเลย มาดูไฟต์นี้เอามาดูตอนนี้นะครับเขาลงนวมกับบังมะเด่นเก้าแสนลงนวมกับแชมป์โลกเลยนะครับ พร้อมยังไงพร้อมขนาดไหนตามผมมาเลยครับเรื่องว่าโอ้โหนี่มันไม่ใช่กุมารดำคนเดียวแล้วเนี่ย โอ้ยเป็นมวยขึ้นเยอะเลย
เป็นมวยเป็นมวย เออ วิ่งมาวิ่งมา เออเยี่ยมเลยเอ้ยเข้ามาดิเอ้ย สวนสวนสวนเลย
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องว่ามาชุด
อะไรอ่ะ แชมป์โลกอะไรอ่ะโอ้แชมป์โลกอะไรเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ต่อยแรงเฮ้ยบังมาต่อยแรงจังเลยอ่ะ
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยต่อยดิ ต่อยดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยทนได้ว่ะมันทนได้ทนได้
เปิดไปกันเลยขึ้นโคกเปิดไปกันเปิดเปิดเนี่ยเนี่ยตัวดิเนี่ยตัวเออ
ตายเอาแล้วไงเอาแล้วไงออสเคโอมาแรงว่ะ ออสเคโอมาเป็นชุดเลย
เออ
เออ
โอ้ยไม่หมดหรอกไม่หมดไม่หมด ไม่หมดหรอกโอ้ยสามยกแล้วเนี่ยเร็ว
เวลาเวลาเวลา ตีตีอย่างนี้ด้วย
ได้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 เร็ว
เฮ้ยจุกเปล่าจุกเปล่าเฮ้ยจุกปะเนี่ย
เนี่ยตัว
เฮ้ยโดนท้องไม่ดีอะ ท้องไม่ดี
ตัวเห็นเนี่ยตัวอย่าง
เฮ้ยสบายว่ะ เฮ้ยของแข็งว่ะ
เออไม่ไม่สะเทือนแล้วไม่สะเทือนแล้วไม่สะเทือนแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
แลกเลยแลกเลย
เฮ้ยโอ้โหนี่ต่อยแชมป์โลกโดนด้วย เฮ้ยสุดยอด
แลกไปแลกไป นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายเร่งเร่งนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้าย
เป็นการซ้อมหนักวันสุดท้ายของกุมารดำใช่ไหมฮะพี่
ครับใช่ครับใช่เอาเตะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยบุกเลยบุกเลย
โอ้ ย เฮ้ย
บุกเลย เรื่อยเหลือเหลือสิบวิแล้วสิบวิแล้วเฮ้ยเร็วเร็ว
เอาเรื่องเว้ย
เร็ว นี่อันนี้
บับ เนี่ยต้องฟอลเองต้องฟอลอีก
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ต่อยเลยสวนเลยสวนสวนสวนเลยสวนนี่สวนสวน สวนเออสวนเลยแลกเลยแลกเลยแลกเลย แลกเลยแลกเลยแลกเลย
เฮ้ยกุมารดำโต้ด้วยโต้ด้วยโต้ด้วย
เร็วเร็วเร็วหมดแล้ว หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
กุมารดำโต้ด้วยดิ
หมดแรงแล้วเร็วหมดแรงแล้ว เอ้ยเอ้ยไม่โดนเลยไอ้สายตาดีอ่ะ เร็วเร็วเร็วมาห้าวิห้าวิ ห้าวิเร็วเร็ว
โอเค ปิดคอร์ส
โอ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าก้มดิยืดดิยืดดิยืดยืดยืด ไม่ทำแล้วมีแต่จะเพิ่มอ่ะ ต้องไอ้ถอดนี้ไป ไอ้ถอดไงวะถอยนะ
มึงก็นะไม่ทำให้เพื่อนมึงเลย
ไอ้กูเป็นยูทูบเบอร์กูกูทำ YouTube อยู่
โอ้เหนื่อย
เป็นไงเพื่อน
เหนื่อย
นี่เป็นการซ้อมหนักวันสุดท้าย
ใช่ครับ
สุดๆเลย
โอ้ เจอแชมป์โลกอ่ะ
เออ
เออ โอ้นี่ยกสุดท้าย
ใส่ฟันยางมาเมื่อกี้
ใส่ครับ
เป็นไงมันรู้สึกไงบ้าง
มันก็คือมันเหนื่อย
ไม่ โดนโดนต่อยท้องอ่ะจุกไหม
ไม่จุก
จริงเหรอ
แต่ว่ามันตัดกำลังมันเหนื่อย
โอ้เด็กบางม้าต่อยแรงมากนะ
ใช่
โอ้
แต่อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้ใช่ไหมโอ้อย่างนี้ก็ต้องทนหมัดออสคิโอได้แล้วมั้งเนี่ย
ยกสุดท้ายนี่ฝึกให้รับอย่างเดียว
คืออะไร
รับและตอบโต้
เหรอ
ใช่
โอ้สุดยอดว่ะเออ
ถ้าอยู่ได้ก็ถือว่าผ่าน
เป็นไงร่างกายคิดว่า อุ้ย คือซ้อมหนักวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะพรุ่งนี้ทำอะไร
ใช่ครับ ทีนี้ก็ออกกำลังเบาๆ
เบาๆลดเชิงนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
นี่ลงมายกสามยกละห้านาทีนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้อัดกับแชมป์โลกเหนื่อย
นี่แหละซ้อมให้เหนื่อยต่อยจะได้ไม่เหนื่อย
ใช่
โอเค เป็นไงบ้างเมื่อกี้เห็นลงนวมให้
สวัสดีครับผม ก็ลงลงให้เขา
บางนี่ใส่หนักเลยนะ
หนักครับใช่ครับอย่าให้เขาโดนด้วย ให้เขาได้ชินตรงนั้นครับเพราะถ้าเราเล่นกับเขาก็ไม่ได้
อืม คือต้องโดนต้องต้องเจอหนักๆแบบนี้
ต้องโดนต้องโดนต้องโดน ใช่ครับเวลาต่อยเวลาขึ้นเวทีมันจะได้ชินตรงนี้
เวลาขึ้นชกจะ
มันจะได้ป้องกันตัวถูก
เออแล้วหนักแบบนี้มากี่วันแล้วครับ
ก็โอ้เป็นเป็นอาทิตย์เลยครับหนักนะมาอาจช่วงช่วง
เออ
ช่วงสุดท้ายแล้วครับผม
ครับเป็นไงบ้างจากสายตาที่บางมาประเมินเนี่ยคิดว่ากุมารดำเป็นไงบ้าง
เขาประเมิน มามาก็นี่ตรงนี้ก็เดือนกว่าก็โอเคดีดีมากครับดีมากดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะจากเดิมเยอะเลยครับ
ดีขึ้นดีขึ้นจากเดิม แล้วครับ
ครับผม
อ๋อแล้วแล้ววันต่อยจริงเนี่ยยังไงดีบาง
ครับ แล้วตอนนี้ก็
บางวางแผนได้ยังไงครับ
ก็วางแผนก็ต้องดูจังหวะก่อนครับผม
อ๋อ
ดูจังหวะก่อน
อ่าอ่า
เพราะว่าวันวันที่จะไปว่าสนุกแน่นอนครับ
สนุกแน่นอนนะ
ครับผม
เออ
สนุกแน่นอน
เป็นรองเนี่ยพลิกได้ไหม
ได้เป็นรองกันเป็นเรื่องการการเขาตั้งเขาตั้งเลนไว้แค่นั้นแหละ
อ่า
ฝีมือเราเราไม่แพ้เขาอยู่แล้ว
มั่นใจสู้ได้
ใช่มั่นใจครับ
มีลูกไหนที่ทีเด็ด
ดีทุกอย่างก็ติดลำลำตัวนะครับครับผมใช่ครับ
ลำตัวก่อนเลยใช่ไหม อ๋อโอเคเดินหรือถอยดี
ก็อยู่ที่จังหวะด้วย
อ่า
จังหวะฝั่งนู้นจะมายังไงต้องดูก่อนดูก่อน
อ๋อ อ่าแต่ได้หมดจะเดินจะถอยได้หมด
ใช่ครับได้หมด
อ่าอ่าโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ ไปไปใกล้ใกล้ดิ ไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไป ขวาบน ใกล้ ตีขาตีขาดู